และนี่ก็คือ 10 เพลงฮิตที่ FJ พลัสเตอร์ Recommend ครับ และมาลุ้นเป็นผู้โชคดีใน Exclusive Concert LH Bank X นนทนนท์จำนวน 2,500 สิทธิ์ ผ่านทางแอป LHBU ตั้งแต่วันนี้นะฮะ ถึง 31 ธันวาคมนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ LH Bank โทร 1327 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด คลั่งเธอ นนทนนท์
ไม่ได้คลั่งรักแต่ฉัน
เธอไม่ชอบฝน โดมจารุวัฒน์
ในวันที่ฝนวันมามีใครดูแลหรือเปล่า
ตัวร้ายเคียร์ X แบงค์ปิติ
แม้จะไม่ได้จบแบบในนิยายแต่
แค่ไม่ต้องรักใครฟูลสเต็ป
เพราะความรักเธอไม่ต้องเสียใจฉันจึง
รักฉันให้เท่าคนเก่าก็พอ มีนแบน featuring แอมอัจฉริยา
แค่รักฉันเท่าที่เคยรักเขา
ถ้าตลอดกาลมีจริงขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ มินชี่ X มาทีม
ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้
อยู่ได้แล้ว ลิปตา featuring เมอร์
ฉันอยู่ได้แล้ว
ใช้ฉันทำไมภูธันวา
ถ้าเธอยังไม่ลืมเขาก็ใช่
หายใจแล้วไปต่อลาบานูน X หนุ่มกะลา
ความรักเคยดีต่อหัวใจ เคยนำทาง
Golden Hour บิลกิน
แค่ได้คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นแค่ได้รู้ว่าฉันได้
แล้วมาอัปเดตเพลงฮิตและไลฟ์สไตล์ที่คุณชื่นชอบได้ที่ Flex 104.5 ครับ